สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆ จากถนนเส้นโนนสังหนองบัวลำพู เวลาประมาณ 8:40 น.ตรงกับวันที่ 20 เมษายน 2560 กำลังสิเดินทางไปประชุมแล้วก็ หลังจากนั้นก็สิต่อไป เข้ากรุงเทพ ไปออกรายการ คมชัดลึกของเนชั่นทีวีช่อง 22 มื้อนี้เป็นรายการสดๆสิเว้าถึงเรื่องเล่าการยกเลิก วงเสวนา เรื่องการคัดค้านด่านเถื่อน อย่าลืม ติดตามชมรายการนะครับมื้อนี้ครับเป็นรายการถ่ายทอดสดๆนะแล้วก็สิมี Facebook ไลฟ์นำ อยากบอกเรื่องเล่า ที่เกิดขึ้นในสังคม เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นในสังคมเอาเป็นเรื่อง เอาว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวก่อนเรื่องใกล้ตัวก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ที่สหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำพู ที่ผมบอกว่าผมสิเว้า3เวลาหลังอาหาร เกี่ยวกับ ต้นเรื่องมาจาก ชุมนุมสหกรณ์ การเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพูได้ไปยื่นขอกู้เงิน กองทุนพัฒนาสหกรณ์ หลังจากกู้เงินมาแล้วโดยมีวัตถุประสงค์กองทุนพัฒนาสหกรณ์เนี่ยสิเป็นเงินจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เพิ่นจัดสรรมาให้แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด ให้ปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เช่น เงิน8 ล้านเนี่ยอัตราดอกเบี้ย 1% ก็ โดยการ ให้ชุมนุม ไปสำรวจความต้องการของสมาชิก <coughs> ไปสำรวจความต้องการว่าต้องการอิหยังต้องการสินค้า ถ้าต้องการสินค้า ชุมนุมก็ต้องเฮ็ดเรื่อง ไปขอกู้กองทุน พัฒนาส่งเสริมสหกรณ์ ในอัตราดอกเบี้ยต่ำต้องการสินค้าก็ให้ไปจัดซื้อสินค้ามาจำหน่ายแก่สมาชิกเช่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่แต่ละสหกรณ์มีความต้องการ เมื่อเฮ็ดแผน เมื่อเฮ็ดเรื่องเรียบร้อยแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้อนุมัติ คณะอนุกรรมการซึ่งมีท่านผู้ว่าเป็นประธานโดยตำแหน่ง และแล้วแต่ท่านสิมอบผู้ใดมาปกติท่านก็สิมอบให้รองผู้ว่าราชการ ถึงรับผิดชอบควบคุมกำกับดูแล สหกรณ์นั่นแหละมาเป็นประธาน หลังจากนั้นก็มีการประชุมเสร็จแล้วครับพี่หน้าว่าก็สิสอบถาม คนขอกู้ก็คือชุมนุมแล้วกู้ไปหยังกู้ไปจังได สงสัยคณะอนุกรรมการก็สิสอบถาม และก็สิกำชับกำชาว่าให้ใส่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ แต่ว่า หลังจากสอบถามยังไงแล้วบ่มี ข้อสงสัย คณะอนุกรรมการ ระดับจังหวัดก็เลยพิจารณาอนุมัติเงินกู้ให้ ชุมนุมสหกรณ์ไปจัดซื้อสินค้ามาจำหน่าย เรื่องราวต่างๆเป็นไปด้วยดี ถ้าเข้าใจว่าเป็นจังซั่น วันดีคืนดีผอ.อยู่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์กลุ่ม2นี่คือผอ.สมเด็จบุญเดช แล้วก็คณะก็ได้ไปตรวจสอบ บัญชี คือการตรวจสอบบัญชีนี่เป็นการ ควบคุมกำกับดูแล เพื่อสิให้การใช้เงินเป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็นอกจากนั้นแล้วก็ควบคุมดูแลการใช้จ่ายระเบียบข้อกำหนดต่างๆข้อบังคับต่างๆเกี่ยวกับสหกรณ์ว่าเป็นไปตามข้อบังคับบ่ พอกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ก็เลยไปตรวจสอบ สมาชิกอยู่ที่ทาง อำเภอศรีบุญเรืองตรวจสอบว่าเงินตรงนี้เข้าบัญชีเข้าไปยังไงมายังไง สรุปสุดท้ายว่าไปพ้ออยู่บัญชีหนึ่งคืออ้าวเป็นบัญชีกู้ยืม พอสอบถามมาทั้ง ชุมนุมก็ปรากฏว่าอ้าวมันบ่เป็นบัญชีกู้ยืมอันนี้มันเป็นการเป็นเงินจากโครงการ จัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิกก็เลยสอบท่านกันมาสอบท่านสอบทวนกันย้อนกลับมาต้นปรากฏว่า ชุมนุมสหกรณ์ใส่เงินผิดวัตถุประสงค์ เมื่อทราบดังนั้นแล้ว คนที่รับผิดชอบตอนนั้นก็คือ ร้อยโทปุณกิจ เป้าน้อยเช่าน้อยเพิ่นก็เฮ็ดเรื่อง ให้ชุมนุมสหกรณ์ เฮ็ดหนังสือให้ชุมนุมสหกรณ์คืนเงินมาภายใน7 วันแต่ว่าชุมนุมคืนบ่ได้ เพราะว่าชุมนุมออกไปปล่อยกู้ หวังสิได้กินดอก สิได้กำไรหลายๆก็ซื้อสินค้ามาจำหน่ายมันได้กำไรหน่อย เพราะอย่างต่ำปล่อยก็ประมาณ7 บาท8 บาทแม่นบ่ กู้มาบาทหนึ่งเงิน8 ล้านกู้มาดอกเบี้ยร้อยละบาทเอามาปล่อยอีก7 บาท8 บาทก็ได้กำไรอยู่ประมาณ7 บาท7 8 56ได้อยู่ประมาณ500,000 กว่าบาทเห็นบ่ ภายในปีนึง ความมันมาแตก พอส่งเสริมไปตรวจสอบพ่อก็ส่งเรื่องเข้ามา ที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์จังหวัดก็เลย ให้ มีคำสั่งให้คืนเงินก็คืนพอคืนมาได้แล้วก็เลยต้อง เสียค่าปรับ ภายใน7 มื้อขึ้นมาได้เสียค่าปรับอยู่90,000 กว่าบาท ผมทราบเรื่องนี้เขาผมก็เลยต้อง อ้าวเมื่อทราบแล้ว ก็เลย เอาเรื่องเนี่ย ไปร้อง ต่อ สำนักตรวจบัญชี ผู้ตรวจบัญชี กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ของจังหวัดมันจะมีสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ของจังหวัด เพิ่นก็ไปสอบ หัวหน้าการจนะถ้าจำบ่ผิดเพิ่นเกษียณไปแล้ว เพิ่นก็ไปสอบ ปรากฏว่าในระหว่างเส้นทางที่เพิ่นสิสอบนะทางชุมนุมสหกรณ์ก็รู้ว่าเจ้าของใส่เอกสารบัดนี้ไปพ้อการใส่เอกสารอันเป็นเท็จได้บัดนี้ใส่เงินผิดวัตถุประสงค์ยังบ่พอแล้วบัดนี้ชุมนุมสหกรณ์ใส่เอกสารอันเป็นเท็จ อันเป็นเท็จก็คือ ไปปลอมใบเสร็จ ไปทำท่าซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีปลอมใบเสร็จทางราชการเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าความเสียหายเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าความเสียหายมื้อนี้เมื่อกี้สัญญาณบ่มีผู้ใดมาตัดสัญญาณผมได้ดอกก็ไปปลอมใบเสร็จอยู่ในระหว่างเดินทางปลอมใบเสร็จพอปลอมใบเสร็จแล้ว เมื่อมีการตรวจสอบพบว่ามีการใส่เอกสารเท็จคณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์เอาไปใส่เอกสารราชการเป็นเอกสารเท็จคะสั้นมีมติไหมคณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์มีมติให้ไปหาเอกสารนี่ก็ได้ให้ไปปลอมเอกสารมาเอามาแทนใบเสร็จของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมติของคณะกรรมการประมาณวันที่8วันที่4 กุมภาพันธ์ 2559มีมติที่ประชุมมีมติให้ปลอมแปลงเอกสารเท็จขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งเป็นใบเสร็จเท็จบัดนี้คือมันบ่ได้ซื้อมาจริงอยู่แล้วมันเอาเงินไปปล่อยกู้คือเอาเงินไปปล่อยกู้บ่ได้ซื้อขายมาจริงแต่ว่าเฮ็ดเรื่องให้มันคือสิได้ต้มเขาถืออีกก็เลยไปมีมติให้ไปปลอมแปลงใบเสร็จบัดนี้เป็นใบเสร็จของชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยผู้แล้วบัดนี้ปลอมน้อยๆบ่เป็นแล้วบัดนี้เขาจับได้เลยไปปลอมใหญ่ๆเลย <coughs> ปลอมใบเสร็จของชุมนุมแห่งประเทศไทยนี่ล่ะผมสิเอาไปแถลงข่าวอยู่ที่กรุงเทพผมจะไปแถลงข่าวอยู่ที่ชุมนุมว่าชุมนุมการสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยเป็นหยังค่อยบ่ดำเนินการนี่อย่างจักอย่างนึงอ่ะตามระเบียบข้อบังคับอ่ะเนาะเมื่อรู้ว่าเขาปลอมอ่ะนะเอาบ่เป็นหยังครั้งแรกใส่ใบเสร็จราชการปลอมสองแบบนี้มีมาคณะกรรมการได้ลงมติให้ปลอมแปลงเอกสารอีกอันนึงอีกแบบนี้อ้าวปรากฏว่าเมื่อวานนี่มีการประชุมน่าสิขมวดบั้นปลายแล้วว่า ที่ประชุมของคณะกรรมการคือสหกรณ์เพิ่นได้สั่ง คณะกรรมการชุมนุมตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วนายทะเบียนเนี่ยบ่เคยตั้งกรรมการสอบสวนหยังเลยนายทะเบียน เพิ่นอาจสิบ่อยากเฮ็ด หน้าที่นี้ก็ได้เพิ่นอยากไปอยู่หม่องอื่นก็สิประมาณตัว บ่เคยเฮ็ดหยังเลย ขนาดลูกน้องเจ้าของเป็นคนตรวจสอบพ่อ เอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ ใช่เลย ฮะ ต่อไปนี่ หลังจากนั้นก็ เมื่อวานนี้ไปประชุมปรากฏว่า คณะกรรมการของชุมนุมสหกรณ์สอบสวนแล้ว ความผิดที่เกิดขึ้นเป็นความผิดเพียงเล็กน้อย นะบ่เกิดความเสียหายแก่สหกรณ์ปาด ในกระบวนการสหกรณ์นี่นะมีการปลอมแปลงใบเสร็จทางราชการมติคณะกรรมการมีการให้ปลอม เอกสารใบเสร็จอีกครั้งที่สองอีกปาด ทั้งเหมือนนี่ปลอมหมดเลยทั้งเหมือนนี่ผิดหมดแต่ว่าความผิดมันบ่มี กรรมการชุมนุมก็บ่ผิดผู้จัดการก็บ่ผิดทั้งที่ความเสียหาย เป็นแสนบาท 90,000 กว่าบาทเกือบแสนบาทก็บ่ผิดอีกเอา แล้วนายทะเบียน ก็คือสหกรณ์จังหวัด รวมถึงนิติกร เบิ่งแล้ว กึกกึกกักกักอับอับอึกอึกอ่ำอ่ำอึ้งอึ้ง มีหลายคนนะหลายคนสงสัยป่ะนี่ บ่แม่นสงสัยอาจสิเป็นไปได้ว่า สหกรณ์จังหวัดคนเนี่ยอาจสิมีส่วนใดส่วนเสีย หรือนิติกรท่านนี่นิติกรท่านเนี่ย อาจสิ มีส่วนใดส่วนเสีย กับเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยสิพยายามเรื่องเล่าวนี่เสียให้มันไล่หายไป โดยที่บ่ให้ปรากฏเรื่องเล่า เรื่องนี้ขึ้นมาอีก ท่านกำลังดูถูกภูมิปัญญาของผม ท่านกำลังดูถูกการต่อสู้ของผมในสิ่งที่บ่ถูกต้อง ตัวผมเองประสบมาขนาดนี้รู้เห็นขนาดนี้ ท่านยังกล้าเอาตำแหน่งราชการหน้าที่ราชการมาแลกเอา ผมพยายามปกป้องพวกท่านตลอด ว่าพวกท่านบ่มีส่วนรู้ส่วนเห็นเดี๋ยวพวกท่านกระทำกะสิเฮ็ดความจริงให้ปรากฏ แต่ว่าความจริงที่ปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นเอกสารเท็จแต่ว่าพวกท่าน ยังกล้า เฮ็ดในสิ่งนี้ แสดงว่าพวกท่านบ่เคยเกรงกลัวความผิดเลย เพราะฉะนั้น ถ้ามีความเป็นไปได้ที่ผมสิเข้ากรุงเทพในมื้อนี้ก็ดีถ้าผมพ่อผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็สิเอาไปนำ ไปเสนอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้เรื่องเล่าของจังหวัดหนองบัวลำภูของ โดยเฉพาะเรื่องเล่าของสหกรณ์จังหวัดว่ามันเป็นจังได อ้าวต่อมา ในขมวดตอนท้ายของ คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาคณะกรรมการที่มาสอบสวนเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่ามีการอ้างอิงว่า ส่วนราชการ บ่ติดใจเอาความแล้วที่ไปปลอมแปลงเอกสารใบเสร็จของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรท่านรู้ได้จังไดเดี๋ยวผมสิไปร้องปปช.ผมสิเอามันความผิดมันทั้งหมดนั่นแหละผมสิไปร้องปปช.ว่า กรณี ที่ผอ.ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวได้ตอบหนังสือของสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูกลับมาว่า ใบเสร็จที่ชุมนุมเฮ็ดขึ้นมาน่ะเป็นใบเสร็จปลอมน่ะ ท่านตอบมาแล้วว่าเป็นใบเสร็จปลอมแต่ว่าท่านบ่ดำเนินการอีหยังทางกฎหมายเลย ในส่วนของท่านที่เขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบบ่ ท่านคือบ่แจ้งความดำเนินคดี หรือท่าน มีส่วนได้ส่วนเสียบ่ หรือท่านมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องเล่านี้แม่นบ่ตอนแรกที่ผมไปพบท่าน ส่ง ขึงขังตึงตังเป็นตาย่าน แต่ว่าหลังจากนั้น จากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยบัดนี้ หลังจากนั้นมาประมาณเดือนเศษๆ จากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยบัดนี้ อ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปสิไปร้องปปช.สิไปร้องอธิบดี กรมวิชาการเกษตร สิไปร้อง ปลัด สิไปร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป ในฐานะที่ท่านกำกับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและก็ที่สำคัญสิไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินนำ รวมทั้งหมดนี่แหละ สิให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน มาสอบนำสิให้ปปช.ปปท.มาสอบนำ ว่าเรื่องมันคือบ่ไปใสมาใส แสดงว่า มีคนเอาเงินไปล่นหายอยู่แถว ท่านคือช่างกล้าแท้ กล้าโดยบ่สนใจความผิดความถูกความต้องอยู่ไสบ่ บ่เป็นหยัง ท่านกล้าเฮ็ดนะครับเฮาต้องผมมีหน้าที่แค่ พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่า สิ่งที่เขาเฮ็ดน่ะมันผิด คำว่าปลอมแปลงนี่มันถูกอยู่บ่เอามันถูกหม่องไหนคำว่าปลอมแปลงมันถูกหม่องไหนผมถามเนี่ย คำว่าปลอมแปลงเอกสารราชการนี่มันถูกหม่องไหน ผิดแต่คิดแล้วแต่ว่าอันนี้ปลอม เป็นมติของที่ประชุมพร้อมและก็ปลอมออกมาสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วสำนักงานตรวจบัญชี สหกรณ์จังหวัด หนองบัวลำภูเพิ่นก็เอาเอกสารไปตรวจสอบแล้ว เป็นการลงบัญชีที่ผิดพลาดต้มฮอดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์พร้อมเอาต้มฮอดสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บ่แม่นต้มแต่สหกรณ์จังหวัดเอาเข้าใจอยู่ว่าสหกรณ์จังหวัดอาจสิเต็มใจให้ต้ม นิติกร ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภูอาจสิเต็มใจให้ต้ม แต่ว่าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บ่ได้เต็มใจให้ต้มเพิ่นตรวจสอบแล้ว เพิ่นก็ยืนยันว่าผิด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าผิดทุกอย่างยืนยันว่าผิด ผิดขนาดนี้ โอ้มันคักก็ปนเปื้อนเด้อพวกนี้ พวกท่านสิดันทุลังซอยกันไปถึงไหนสิแบกสิหามกันบ่ ทั้งแบกทั้งหามทั้งค้อน แบบบ่เกรงกลัวนาด้านๆนี่นะ ผมว่า ลักษณะการเฮ็ดเนี่ยราชการเนี่ย พ่อเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้ ผมบ่น่าเชื่อหรอกว่า สิบ่มีผู้กล้าอยู่ในสำนักงานสหกรณ์จังหวัด แต่ว่าสุดท้ายผมก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นกำลังสิลงเอ่ย ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เล้าลงไปก็เป็นบ้องกัญชา มีแต่ความสนุกสนานหาความถูกต้องบ่ได้เลย เอาแต่ถูกใจ ถูกต้องหาแทบบ่ได้เลยบัดนี้ แม้แต่ผอ.กลุ่มส่งเสริมที่ไปนั่งในที่ประชุมในมือที่เขามีมติให้ปลอมแปลงเอกสาร กะบ่ถูกสอบสวน มึงเก่งขนาดใดบัดนี้ ท่านเป็นผอ.กลุ่มส่งเสริม แล้วทุกครั้งที่ประชุมท่านก็ไปนั่งหัวโดอยู่หัน กินเบี้ยเลี้ยงกินเบี้ยประชุมพร้อม เขาจ้างมาให้ไปให้คำแนะนำกับเขา อันใดผิด ท่านต้องแนะนำว่ามติที่ประชุมเนี่ยให้ปลอมแปลงนี่มันก็ผิดแล้ว ผมบ่อยากเว้าว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่เขาประชุมมื้อนั้นซัว บ่อยากเว้า เขาเจ้าสิเครียด คันว่าเขาซัวนี่เครียดคักนี่คนน่ะ บ่อยากเว้าว่าซัว แต่ว่าเป็นหยัง ค่อยบ่ตักเตือนค่อยบ่บอกเขาว่าอันนี้มันเฮ็ดผิดกฎระเบียบข้อบังคับแล้วก็เฮ็ดผิดฮอดกฎหมาย คันท่านบ่รู้ คันท่านบรรจุไหมผมบ่ว่าจักหน่อยเลยท่านเฮ็ดงานอยู่สำนักงานสหกรณ์จังหวัด อยู่กับกระบวนการสหกรณ์มาครึ่งค่อนชีวิตเหลือแต่สิเกษียณ คันว่าซัวก็คือขี้ไล่ ให้ข้าเจ้าสรรหาข้ามาเว้าให้เจ้าเอาเองเด้อ ผมบ่สรรหาดอก แล้วก็บ่ถูกสอบสวนอีกเบิ่งดูบัดนี้ บ่ถูกสอบสวนบ่ถูกตั้งกรรมการหยังเลย เอา ข้าสั่นสิไปนั่งประชุมหาสแตกหยังบัดนี้ เขาจ้างมาให้ไปที่ปรึกษาให้ไป ส่งเสริมแนะนำ ข้าสั่นบ่ต้องไปเลย หรือว่า มันมีใบเท่าๆใบม่วงๆมาปิดตาไว้บ่พอ อ้าว พักเรื่องสหกรณ์ไว้เอาซ้ำนี่ก่อน เอาเรื่อง ใบสั่ง ของตำรวจทางหลวงจังหวัดสกลนคร น้องเบน เอาหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ออกใบสั่งคือพันตำรวจตรีสุพัฒน์โชติไกรสิทธิ์ ใบสั่งอันนี้เป็นใบสั่งที่ถ่ายรูปรถ เป็นใบสั่ง ของตำรวจทางหลวงสกลนคร ส่งมา พอส่งมาแล้วก็เลยจ่ายค่าปรับ เพราะว่ามีเลขบัญชีธนาคารมีหยังให้พร้อมเรียบร้อย แต่ว่าพอจ่ายค่าปรับไป ปรากฏว่า ชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารดังกล่าวนั้น แทนที่จะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับเป็นนายสุพัฒน์โชติไกรวิทย์ ใบเสร็จค่าใบสั่งนั้น500 บาทกระจาย500 บาทแต่ว่ากลับ ชื่อตรงกันกับผู้ออกใบสั่งแต่ว่ายศบ่มี ยศผู้ของผู้ออกใบสั่งคือพันตำรวจตรี สุพัฒน์ แต่ว่าในบัญชีรับเงินเป็นนายสุพัฒน์โชติไกรวิทย์ อ้าวเกิดอีหยังขึ้นมาเนี่ยไผต้มไผ หรือว่าเป็นใบสั่งปลอม แม่นบ่ หรืออาจสิเป็นไปได้บ่ครับว่ามันน่าสิเป็นใบสั่งปลอมเฮ็ดขึ้นมาเองถ่ายขึ้นมาเองเสร็จแล้วก็ส่งไปให้เขาคันเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีของนายคนนี้คันมีคนหลงเชื่อ มันคือสิเป็นจังซั่นล่ะบัดนี้ คันว่ามันบ่เป็นใบสั่งปลอมมันคือ บัญชีมันคือบ่เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ เป็นหยังคือเข้าบัญชีนายสุพัฒน์ โชติไกรวิทย์ เป็นลักษณะ หมกเม็ดซ่อนเล่นปิดบังอำพรางอีหยังบ่ คือสงสัย มันเพิ่งเกิดเหตุ หรือมันเป็นจังซี่ในระบบ มาโดดแล้ว ลูกน้องต้มนาย ปลอมใบเสร็จ ปลอมใบสั่งหรือบ่รู้อ่ะบ่รู้คือบ่รู้ นี่แหละเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในสังคม นะ สมควรแก่เวลา มื้อนี้ ตั้งคำถามไว้2คำถาม มหากาพย์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำพูเรื่องชุมนุมสหกรณ์การเกษตรจังหวัด หนองบัวลำพูกับเรื่องใบสั่งปลอม ของ ตำรวจทางหลวง จังหวัดสกลนคร คือใบสั่ง คำว่าใบสั่งปลอม มันแม่นใบสั่งปลอมบ่ หรือใบสั่งจริง การโอนเงินนี่มันถูกต้องบ่ ถ้ามันถูกต้อง รอคำชี้แจง เอาคำถามนี้ลงไปให้สังคมได้วิพากษ์กันมื้อนี้ ขอได้รับความขอบคุณ สิถึงที่ประชุมพอดี จากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อน อย่าลืมนะครับ มื้อแลงไปติดตามชมรายการคมชัดลึก 19 นาฬิกา 30 นาที ถึง 20 นาฬิกา 15 นาที ขอบคุณครับ สวัสดีครับ